สวัสดีครับ แม็กอยู่บนรถ HR-V eHEV ใหม่นะครับ รุ่นล่าสุดเลยครับ คันนี้ก็จะเป็นรถทดลองขับนะครับ ไมล์เพิ่งวิ่งไป 674 กิโลเมตรนะครับ จากที่ลองขับดูมานะ ผมว่าขับดีมาก ช่วงล่างแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นแต่นุ่มนวลมากขึ้น เกาะถนนมากขึ้นนะครับ ขับง่ายขึ้นด้วยครับ มีโหมดเพิ่มขึ้นนะ ก็จะมีโหมด normal econ sport sport เป็นสีแดงเลย ปกติจะเป็น normal ถ้าประหยัดหน่อยก็ econ นะครับ ปกตินะครับ แม็กก็จะขับโหมด econ ตลอดเวลาแหละครับ ยกเว้นแบบช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะเนอะแบบต้องรีบทำเวลานิดนึงก็ถึงจะเป็นแบบสปอร์ต แต่ว่าจะกินน้ำมันหน่อยนะครับ การออกแบบภายในนะ ถือว่า รวมๆผมว่าโอเคนะ ถูกใจอะแต่ว่าก็จะมีกระแสบอกว่า เอ้ย มันจุดนี้จุดนั้นตรงนี้ครับ แต่ว่าผมว่ารวมๆอะทำได้ดีนะ มี wireless charging ให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ที่ปรับโหมดสปอร์ตนะครับ เบรกมือเบรกโฮนะครับ ทางลาดชันมีครบเลยนะครับ การออกแบบเนี่ยคือมันดูสบายตามากขึ้นนะครับ ดูทันสมัยมากขึ้นครับ จอ ผมว่าจอใหญ่กำลังดีนะ โอเคเลยอะกดเข้าไปนะครับ ความลื่น ผมว่ามันก็ลื่นประมาณนึงอะคือไม่เหมือนจอสมัยก่อน สมัยก่อนจอมันจะแบบมีความหน่วงอยู่ อันนี้ก็จะเหมือนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆเลยอะมีความเป็นแบบเหมือนกับโทรศัพท์เราเลยแหละหรือเหมือนมือถือละ พวกความลื่นนะครับ เมนูฟังก์ชันก็เยอะมากนะครับ แล้วก็มีปุ่มเยอะแยะหมดเลยฝั่งนี้นะครับ ปรับได้หลายแบบ ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ หรือว่าจะดูตัวนี่ power flow สถานะ อันนี้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่อยู่นะครับเพราะว่าตัวแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย คือถ้ามีมากกว่า 3 ขีดตัวไฮบริดเนี่ยครับ แบตเตอรี่เขาก็จะใช้โหมดไฟฟ้าล้วนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเหลือน้อยกว่า 3 เมื่อไหร่นะ เครื่องยนต์ก็ติดมาชาร์จแบตเตอรี่ให้นะครับ ตอนนี้คือแอร์ทำงานอยู่อะแอร์ทำงาน เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานนะครับ ทำงานแค่แอร์อย่างเดียวนะครับ ใช้ระบบไฟเลี้ยงเข้ามา แบตเตอรี่ ใหม่ๆผมว่าค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็ ราคาถูกลง ทนทานมากขึ้นด้วยนะครับ หน้าจอสวยนะกำลังดีเลยสบายตา ดูใกล้ๆเลย นี่ นะครับ เนี่ยใช้ EV อยู่ไฟฟ้าล้วนนะครับ พอเครื่องยนต์ติดนะเห็นไหม ก็จะบอกเลย ว่าเครื่องยนต์ติดแล้วเอามาชาร์จแบตเตอรี่แล้ว นะครับ มีโหมดอื่นอีกเยอะแยะเลยอ่ะ เช่นที่สำคัญนะ นี่เลย Safety Support Honda Sensing ที่อยู่ในนี้ก็จะเป็น นี่ RDM นะครับระบบช่วยให้รถ ไม่ออกนอกเลน ตรงเส้นทึบนะฮะก็จะช่วยหน่วงพวงมาลัยแล้วก็ช่วยเบรกด้วยนะครับ แล้วก็ระบบ CMBS นะครับ ระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ก็มีเตือนแล้วก็เบรกด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ ระบบให้รถอยู่ในเลนกดได้เลยเส้นปะนะระยะห่างปรับได้4ระดับนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ไม่ใช่ปุ่ม แบบมันจะคล้ายๆนะอยู่ริมๆนะ มันเป็นปุ่มแอร์นะไม่ใช่ปุ่ม สตาร์ทรถนะครับหมุนสตาร์ทรถเหมือนรถ หรูๆ คือมันเป็นแบบอย่างตรงนี้คือแอร์ปกติออกช่องนี้ถ้าหมุนไปด้านบนแอร์จะไม่ออกตรงนี้ละจะออกเป็นฝั่งตรงนี้แทน อันนี้ดีนะตอบโจทย์จะไม่เป่าหน้าไม่เป่ามือระยะแบบขับทางไกลเงี้ยสบายเลยไม่ร้อนด้วยมันจะ flow มาตรงเนี้ย บังความร้อน คือไม่รู้ว่า ใครออกแบบแต่ว่าตอบโจทย์ผมมากเลยอะครับ ปรับเหมือนเดิมก็ได้ ปรับเหมือนเดิมมันจะเป่าหน้าหน่อย เพราะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเพราะว่าผมเปิดตรงนี้ด้วยด้านบน เปิดขึ้นมา นี่ ปิดได้ เช่นกัน นะครับ เปิดรับแสงหน่อยจริงๆถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะแต่ว่า มันจะเป็นแบบเหมือน แสงมันเข้าอ่ะมันก็เหมือนความร้อนจากแสงประมาณนึงอ่ะ ใช่ครับ ถ้าเกิดจะให้แบบโอเคคือปิดดีกว่านะครับ ถ้าช่วงตอนนี้มันก็เวลาแบบ โหช่วงเที่ยงๆบ่ายๆอ่ะกำลังจัดๆเลยกำลังพระอาทิตย์อยู่ ข้างบนศีรษะเลยอ่ะ เต็มๆเลยครับ นี่กระจกตัดแสงออโต้สวยมากดีไซน์สวยขึ้นด้วยนะครับดูสิ เพดานหลังคาเป็นสีดำ เสาหลังคาสีดำนะครับ ข้างหลัง แล้วก็นี่เสนอตัวนี้เลย ไฟด้านหลังแบบสัมผัสนะ นี่ปิดได้ด้วย ไฮโซมาก พูดเลย ด้านหน้าถึงจะไม่ได้สัมผัส แต่ก็เป็นแบบLED ตึ๊ด ตึ๊ด สีขาว ปึ๊บ นี่ เป็นไง ไฮโซเหมือนกันนะ ตึ๊ด แล้วกระจกเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ มีไฟครับ มีไฟ มีไฟด้วยเห็นไหม โอ้โห สุดยอดอะ มีไฟสองฝั่งนะ ดู ฝั่งนี้ก็มี ปิดก่อน แล้วก็มีฝั่งนี้นะ ก็มันจะมีลูกศรด้วยอ่ะ มันจะได้นี่ การดีไซน์รถบางรุ่นอ่ะ เราก็ดูถ้ามีลูกศรอย่างเงี้ยนะ เราก็สามารถเลื่อนมาได้อีกแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหม ปิดได้อีกนะฮะ เพราะดีไซน์มันเหมือนว่ามันบังได้ไม่หมดไง ต้องทำให้มันยืดได้ ก็ดูเอาว่ารุ่นไหนสามารถทำได้คือจะมีลูกศรด้านนี้เลย ตรงนี้เลยครับ โอเค กลับเหมือนเดิมก่อน ใส่ เก๋อะ เท่ดีนะครับ คือพอนั่งแล้วรู้สึกแบบอยากได้อะ อยากได้มากๆ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงแบบมียอดจองเข้ามาเยอะ มีคนสนใจเยอะ รอรถกันนานมาก มากๆ ถึงมากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะสีขาวซันไลท์เนี่ยรอนานสุดแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูโดยรวมนะภายใน เผื่อบางคนแบบไม่ได้มีเวลามาดูที่โชว์รูมก็ดูจากคลิปเอานะครับ เก็บรายละเอียดว่าประมาณนี้นะ ดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ดูปุ่มไว้ประมาณนี้เราชอบไหม ถ้าชอบก็มาดูเลย พอดูเสร็จปุ๊บ จะได้มาตัดสินใจไม่นานมาก เพราะว่าตอนทดลองขับบางทีลูกค้าก็ทดลองขับก็ไม่ได้มีเวลามาดูปุ่มดูอะไรแต่ละปุ่มหรอกครับ มันเยอะมากรถใหม่ๆอ่ะไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่แบบปุ่มมันจะน้อยกว่านี้นะ สวยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปให้ผมหน่อยนะ เรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆแล้ว จากเนี้ยนะครับ พอดีช่วงธันวาเนี่ยมันก็จะมีแบบงานเข้ามาเยอะนะครับ เลยไม่ได้มีเวลาลงเว้นระยะไปสักพักหนึ่ง พอต้นปีมาก็จะเริ่มลงแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ถ้าซื้อ Honda ก็ซื้อกับเซลแม็กนะ ฝากหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ